สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ power อีกหนึ่งแท่นนะครับ power แท่นนี้นะครับเป็น power มือหนึ่งก็ว่าได้นะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับหลุดจองนะครับ เป็นสินค้าหลุดจำนำนะครับ เป็นสินค้าแบบหลุดจำนำนะครับ สภาพนะครับ สภาพอยู่ที่ 99.99% นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็น power 1U รุ่นใหม่แรงนะครับ เป็น switching นะครับ เป็นpower D-Tech นะครับ ของช่างนุโคราชนะครับ เป็น D3600 RMS นะครับ แต่แท่นนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็อัปเดตพัดลมนะครับ คือปกติพัดลมแท่นนี้นะครับ มันจะดังแรงนะครับ มันเป็นพัดลมดังดังแรงนะครับ แต่ตัวนี้เขาอัปเดตมาให้พัดลมดังเบานะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นพัดลมดังเบามากนะครับ เบา เสียงเบามากนะครับ เสียงเบามากนะครับ ปกติมันจะดังจี๊ดเลยนะครับ เสียงแรงนะครับ แต่แท่นนี้นะครับสองแท่นนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด กล่อง ครบคู่มืออยู่ข้างในครบนะครับ ทั้งสองตัวสภาพ สินค้ามือหนึ่งก็ว่าได้นะครับ มือหนึ่งมันจะอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ 13,500 บาทนะครับ แต่ผมขายในราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ ก็ลูกค้าก็ได้ของมือหนึ่งแต่ในราคาอยู่ที่ถูก กว่าปกติอยู่ 3,600 นะครับ ถูกปกติอยู่ที่ 3,600 นะครับ ถูก กว่านะครับ แต่สินค้าเป็นมือหนึ่งนะครับ ก็มีประกันเหมือนเดิมนะครับ1ปีเหมือนเดิมนะครับ ประกันของช่างนุนะครับ ก็ในราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ แท่นละนะครับ แท่นละ 9,900 บาท สภาพ มือหนึ่งนะครับ เป็นสภาพมือหนึ่งสินค้าหลุดจำนำนะครับ ก็มีอยู่นะครับ อยู่ประมาณ 7 ตัวนะครับจำนำเหมือนกันนะครับ หลุดจำนำนะครับ ก็จะทยอยมาลงตลาดนะครับ ลงขาย ท้องตลาดนะครับแท่นนี้ก็ในราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ ก็ขับ 18 นะครับ ขับ 18 ข้างละ 3 ข้างละ 4 นะครับ สบายสบายเลยนะครับ แท่นนี้นะครับ แท่น 1U นะครับ สภาพ กิ๊กเลยนะครับ เสียงกลางก็ได้ข้างละ 4 นะครับ 18 ก็ข้างละ 3 ข้างละ 4 สบายสบายนะครับ ในแท่นเดียวนะครับ ไม่เชื่อมาลองฟังที่ร้านนะครับ ก็โทรไปถามเจ้าของก็ได้นะครับ ข้างละ 4 นะครับ มาตอนนี้นะครับ ผมก็จะขับ Channel A นะครับ จะขับ 18 4 ดอกนะครับเนี่ยครับต้นโพง 4 ดอกนะครับ ตู้เบสนะครับโพงหล่อนะครับ ตัวนี้นะครับสีขับเสียงกลางนะครับ 15 2 ดอกนะครับ driver 2เหมือนกันนะครับ ก็แท่นนี้ก็ขับใน 6 ดอกในแท่นเดียวนะครับ ก็มาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ เดี๋ยวเปิดน้ำเสียงดูนะครับ เนี่ยขึ้นไฟขึ้นแค่2 เม็ดนะครับ เม็ดที่3นะครับเริ่มมาแล้วนะครับ ไฟขึ้นแค่2 เม็ดนะครับแรงนะครับแรง เสียงกลางข้างขวานะครับเสียงกลาง นะครับ แท่นละ 9,900 บาทนะครับ แรงนะครับแรงนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับแท่นละ 9,900 บาทนะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนเทียบได้ใช้งานก็มาแลกตีเทิร์นได้นะครับนี่ครับ สภาพกิ๊กนะครับสวยกิ๊กเลย นะครับ 99.99 นะครับ 100% ก็ว่าได้สินค้ามือหนึ่งแต่เป็นสินค้าหลุดจำนำนะครับหลุดจำนำนะครับก็สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ0837398945นะครับ D-Tech นะครับ 3,600 RMS นะครับเป็นบัตรแท้นะครับ ของช่างนุนะครับ 1U นะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับมีแค่2แท่นเท่านั้นนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็พามาชมเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็จะเป็นของวันที่12 เมษายนนะครับ12 เมษายนนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ